ยกว่ามีศรัทธา มีศรัทธาแล้วก็มีการให้ทาน มีการให้ทานอยู่เป็นประจำ แต่หันขาดความสุข บางแห่งบางที่บางบ่อน บางครอบครัวให้ทานดีอยู่แต่ก็มีความสุขหน่อย เป็นหยังจึงมีความสุขหน่อยอาตมาภาพเลยพินิจพิจารณา ลงไปในจุดที่ว่า เฮาให้ทานแทนที่ว่าการให้ทานของเฮา มันสิตรงกันกับคำสอนของพระพุทธเจ้าที่บอกว่า สุโขปุญญัสสะอุจจโย การสะสมซึ่งบุญนำความสุขมาให้ แต่หลายๆคนให้ทานแล้วไม่มีความสุข เพราะอะไรจึงไม่มีความสุขเพราะการให้ทานของเราขาดการปฏิบัติธรรม ขาดการปฏิบัติธรรม พวกเราทั้งหลายปฏิบัติธรรมอยู่นี่ เฮาจะมีความสุขหรือไม่มีความสุขก็ต้องฟังต่อไปจากนี้ไป การให้ทานอย่างมีความสุขการให้ทานที่จะเกิดความสุขได้ และก็พร้อมทั้งกับเป็นมงคลในจิตในใจของเฮา ที่มีอยู่ในมงคลละสูตรที่เรียกว่าทานันจะธัมมจริยาจะ ยาตกานันจะสังคโห อนวัชชานิกัมมานิเอตัมมังครมุตตมัง ให้ทานด้วยประพฤติธรรมด้วยสงเคราะห์ญาติทั้งหลายด้วย กรรมทั้งหลายไม่มีโทษด้วยข้อนี้เป็นมงคล เว้าจังสี่มันก็พอจะมองเห็นได้ว่า พวกคนผู้ที่เกิดขึ้นมานี่ บ่ได้ว่าจะไปเบิ่งธรรมะที่มันสูงขึ้นไปก็แม่นของดีเบิดนั่นล่ะ เว้าเรื่องสวรรค์เว้าเรื่องนิพพานเป็นของดีเบิด แต่ธรรมะที่มันอยู่ใกล้ๆกับตัวเฮา ดำรงชีวิตอยู่ทุกวัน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 นี่ ถ้ามันปราศจากเสียความสุขแล้วมันก็บ่เกิดประโยชน์อันใด เพราะหยังมันสั่นเพราะเฮาทั้งหลายทั้งปวงต้องการแต่ความสุขต้องการแต่ความเจริญ อย่างเป็นต้นว่ามื้ออื่นเช้านี่เฮาถวายทานเฮาก็บอกว่าเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลและนานเทอญ การปฏิบัติธรรมก็คือการทำทุกสิ่งทุกอย่างนั่นล่ะ ให้มันเป็นไปตามสิ่งที่ว่าถูกต้อง ธรรมะคือความถูกต้องธรรมะคือความเป็นจริง สมมติว่าเฮาเป็นพ่อเฮาเป็นแม่ เฮาเป็นลูกเฮาเป็นหลานเป็นครูเป็นอาจารย์เป็นลูกศิษย์ลูกหา ถ้าสมมติว่าท่านเหล่านี้ทุกท่านทุกคนประพฤติปฏิบัติตาม หน้าที่ของเจ้าของ ธรรมะคือความจริงธรรมะคือหน้าที่มันก็จะปรากฏขึ้นมา คืออย่างเฮาเป็นแม่เฮาทำหน้าที่ความเป็นแม่ถูกต้องแล้วหรือยัง เฮาเป็นลูกเฮาทำหน้าที่ของความเป็นลูกถูกต้องแล้วหรือยัง เฮาเป็นครูเป็นอาจารย์เฮาทำหน้าที่ของครูของอาจารย์ถูกต้องแล้วหรือยัง เฮาเป็นลูกศิษย์ลูกหาเฮาทำหน้าที่ของลูกศิษย์ลูกหาถูกต้องแล้วหรือยังจังซี่เป็นต้น ถ้าเฮาทำหน้าที่อย่างถูกต้องแปลว่าเฮาปฏิบัติธรรม เฮามีการปฏิบัติธรรม นี่ให้ทานอยู่ปฏิบัติธรรมอยู่แต่ว่าถ้าให้ทานแล้วบ่ทำหน้าที่ของความเป็นพ่อบ่ทำหน้าที่ของความเป็นแม่บ่ทำหน้าที่ของความเป็นลูกความเป็นหลานเป็นสามีเป็นภรรยา ครอบครัวนั่นก็ยังบ่ทันมีความสุข ซึ่งมีอยู่หลายๆคนหลายๆคน ให้ทานพากันไปให้ทานอยู่แต่กลับมาก็ยังบ่ทันมีความสุข เป็นอย่างไรยังบ่มีความสุขเพราะขาดการปฏิบัติธรรม ขาดการทำหน้าที่นะขาดการทำหน้าที่ของแต่ละท่านแต่ละคน การปฏิบัติธรรมของพวกหมู่เฮานี่เป็นการปฏิบัติธรรมร่วมกัน เป็นการปฏิบัติธรรมร่วมกันเดินจงกรมร่วมกันนั่งสมาธิร่วมกันทำวัตรสวดมนต์ร่วมกัน ฟังเทศน์ฟังธรรมร่วมกัน อันนี้เป็นสามัคคีธรรม แต่ถ้าเฮาทำอยู่ครอบอยู่ครัวเฮาอยู่บ้านอยู่เมืองเฮานี่ เฮาจะต้องทำอยู่ไสบ้านเฮาต้องทำที่สิ่งที่มันใกล้กับตัวเฮาที่สุดก็คือพ่อคือแม่คือลูกคือเมีย คือครอบคือครัวของเฮานี่ ถ้าเฮามีความเข้าใจในเรื่องเหล่านี้ความสุขจะบังเกิดขึ้น แม้ว่าจะให้ทานหรือบ่ให้ทานแม้จะฟังธรรมหรือบ่ฟังธรรม มันก็ยังสิเป็นความสุขในปัจจุบัน เป็นความสุขในปัจจุบันที่อาตมาภาพมองเห็นไปจั่งซี้ก็คือมีความรู้สึกว่า ความรู้สึกของมนุษย์นี่บ่ได้แตกต่างอิหยังกันดอกความรู้สึกว่าสุขจิตสุขจิตสุขใจสำบายจิตสำบายใจ บ่ได้แตกต่างกันบ่ว่าสิของพระเจ้าพระสงฆ์บ่ว่าสิของญาติของโยม ก็อยู่ในสภาวะที่เหมือนเหมือนกัน สุขคือกันทุกข์คือกันโกรธคือกันเกลียดคือกัน มีความตระหนี่ถี่เหนียวมีความสงเคราะห์อนุเคราะห์มีอาการแบบเดียวกันหมดทั้งสิ้น ที่คนเฮามันบ่มีความสุขที่บ่มีความสุขเกิดขึ้นบ่ได้นะคือว่ามันบ่มีความพอ บ่มีความพอตัวนี้ก็ฟังเบิ่งคักๆนะฟังเบิ่งคักๆความพอมันอยู่ไส ความพอมันอยู่ไส มันบ่มีความพอจั่งใดว่าซั่น คือมันบ่มีความเข้าใจ ถ้ามันมีความเข้าใจมันก็สิมีความพอของมัน มีความพอ พอจั่งใดว่าซั่นพอดี มีความพอดีทุกจุดเลยมันจะมีความพอดี กินดื่มเยอะเดินยืนนั่งนอนดื่มกินพูดคิด มันจะพอดีของมันได้น้อยก็พอดี ได้หลายก็พอดีบ่ได้ก็พอดี เป็นอย่างสี่ถ้าความพอดีมันเกิดขึ้นมานะ มันก็สิฮู้จักว่านั่นแหละธรรมะมันหลั่งไหลเข้ามา ถ้าเฮาบ่ฮู้จักความพอดีเนี่ยบัดบ่ฮู้จักความพอดีมันอาจจะเกินไปก็ได้ อาจจะเกินไปก็ได้อาจจะน้อยไปก็ได้ คือไม่เข้าใจในความเป็นจริง ไม่เข้าใจในสภาวะที่มันเกิดขึ้น ถ้าเราเข้าใจในสภาวะที่มันเกิดขึ้น กับทุกคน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 คือมีความพอดี ที่มันบ่พอดีอยู่ทุกวันนี้มันมีความ อยากความอยากนี่เป็นหลักอันหนึ่งเด้อ ความอยากเป็นหลักอันหนึ่งบ่ว่ามันอยากอีหยังก็บ่ฮู้จักมันละแต่ว่ามันอยาก อยากจึงยากยิ่งอยากก็ยิ่งยากหยุดอยากยากก็หยุด มันมีความอยากถ้ามีความอยากตัวเดียวเท่านั้น ถ้าอยากทำดีเดี๋ยวบัดนี้อยากทำดีมันเป็นกิเลสบ่อยากทำดีถ้าอยากทำดีแล้วไม่ทำดีมันก็ไม่เกิดประโยชน์ มันก็ไม่เกิดประโยชน์กิเลสสามตัวกิเลสที่มันหยาบหยาบเนี่ยมันไม่อยู่สามตัว หนึ่งความโลภสองความโกรธสามความหลง เฮ็ดอิหยังลงไปมันก็ประกอบไปด้วยถ้ามันมีสามตัวนี่อยู่ว่าซั่นนี่ คันสามตัวนี่มันบ่ถอนออกมันบ่ละออกมันบ่ถอนออกมันบ่สลัดออกทั้งสามตัวนี่ ให้ทานอยู่แต่ความโกรธบ่ลดลง ให้ทานอยู่ความโลภบ่โกรธลง อันบ่ลดลงความหลงบ่ลดลงนี่สามประการนี่แม้ว่าเฮาจะเฮ็ดไปมากปานใดก็ตามความสุขก็ยังเกิดขึ้นกับเฮาได้น้อยอยู่ มันเกิดขึ้นบ่ได้เพราะว่ามันเป็นไฟ มันเป็นไฟ ไฟจังได๋ว่าซั่นไฟมันเผาไหม้ มันเผาไหม้จิตใจของเฮาความโลภมันเผาไหม้จิตใจของเฮาความโกรธมันเผาไหม้จิตใจของเฮาความหลงมันเผาไหม้จิตใจของเฮา เผาไหม้จิตใจถ้ามันเผาไหม้จิตใจของเฮามันก็ร้อน เมื่อมันร้อนขึ้นมามันก็บ่ทันเป็นธรรมบัดนี้มันบ่ทันเป็นธรรมธรรมะที่แท้จริงมันต้องเย็น มันต้องชุ่มมันต้องเย็นมันต้องเบิกมันต้องบาน ถ้ามันบ่เบิกบ่บานมันเศร้ามันหมองอยู่มันก็ต้องมีเหตุ มีเหตุมีปัจจัย มีเหตุมีปัจจัยคือหยังคือเฮาทำบ่ถูก เฮาทำบ่ถูกเฮาปฏิบัติไปบ่ถูกปฏิบัติบ่ถูกอ้อเดินจงกรมบ่ถูกบ่บ่แม่น ย่างจงกรมบ่ถูกก็บ่แม่นนั่งสมาธิบ่ถูกก็บ่แม่นเราปฏิบัติกิจกรรมงานของเราทุกวันทุกวันนั่นแหละเราทำไม่ถูกเราไม่เข้าใจ ถ้าเราไม่เข้าใจเราทำไม่ถูกมันก็เกิดความสุขได้ยาก ถ้าเราเข้าใจในการเป็นอยู่ของเราชีวิตทุกวันทุกวันดำเนินชีวิตไปอย่างถูกต้อง ดำเนินชีวิตไปอย่างถูกต้องหรือเข้าในหลักการที่เรียกว่าดำเนินชีวิตไปด้วยการปฏิบัติธรรมการปฏิบัติธรรมคือความรู้บัดนี้ การปฏิบัติธรรมคือความรู้ถ้าเฮาเฮ็ดอีหยังแล้วเฮารู้นั่นมันสิเข้าใจ รู้แล้วละเด้รู้แล้วละรู้แล้วเลิกรู้แล้วถอน ถ้ารู้แล้วบ่ละบ่เลิกบ่ถอนมันก็บ่มีความหมายอันปานใดนะบ่มีความหมายเท่าที่ควร การที่เฮาจะรู้แล้วละรู้แล้วเลิกรู้แล้วถอนก็ด้วยอาการที่เฮามาได้ยินได้ฟังนี่ล่ะ มาได้ยินได้ฟังยิ่งฟังมากยิ่งได้ยินมากยิ่งเข้าใจมาก ตั้งแต่หัวค่ำมานี่ครูบาอาจารย์มันเทศมาเด่นมาแต่มาภาพฟังแน่บ่ฟังแน่เข้าใจแน่บ่เข้าใจแน่ก็ยังถือว่าได้มากอยู่ ถือว่าครูบาอาจารย์มีความรู้มีความสามารถมีประสบการณ์มาเว้าสู่ฟังได้มากมายได้มากมาย ที่อาตมาภาพอยากจะมองลงไปอยากให้พวกญาติโยมมองลงไปนี่คือมองเห็นลูกเห็นหลาน เห็นครอบเห็นครัวเห็นลูกเห็นหลานเฮานี่ล่ะบางหลายๆคนมันจะบ่มีความสุขเพราะครอบครัว เพราะครอบครัวเด้บ่แม่นว่าเพราะอย่างอื่นครอบครัวของตัวเองนี่ล่ะ ในฐานะเฮาเป็นพ่อเป็นแม่เฮาเป็นพ่อเป็นแม่เฮาเข้าวัดจริงเฮาให้ทานจริง แต่ว่าลูกหลานของเฮานั่น เฮาก็ปลงบ่ทันได้วางบ่ทันได้ ปลงบ่ได้วางบ่ได้จังได๋ว่าซั่นเฮาก็ยังว่าเป็นลูกเฮาเฮาก็ยังว่าเป็นหลานเฮา คันเห็นเขาประพฤติปฏิบัติบ่ดีเขาเฮ็ดบ่ถูกบ่ต้องบ่งามเฮาก็ต้องเป็นทุกข์ เป็นทุกข์ใจนำเขามีความทุกข์ใจมีความบ่สบายใจนำลูกนำหลาน ถ้าลูกหลานได้ยินได้ฟังลูกหลานได้ประพฤติลูกหลานได้ปฏิบัติรู้จักความเป็น ลูกรู้จักความเป็นหลานรู้จักความเป็นพ่อรู้จักความเป็นแม่รู้จักความเป็นผัวรู้จักความเป็นเมีย ธรรมะมันก็จะเข้าไปสู่นั้นมันจะเข้าไปนี่ที่เรียกว่าปฏิบัติธรรมมันจะเป็นจังซี่ ประพฤติธรรม ให้ทานด้วยประพฤติธรรมด้วยสงเคราะห์ญาติด้วย สงเคราะห์ญาติญาตินี่คือผู้ใดบัดนี้ญาติก็คือทุกๆคนที่เกิดขึ้นมาในโลกนี้ล้วนแล้วแต่เป็นญาติกันทั้งนั้น ถ้าเฮาคิดว่าทุกๆคนเป็นญาติกันมันสิบ่โกรธกันเด้ มันสิบ่โกรธกันมันสิบ่เกลียดกันมันสิให้อภัยกัน มันสิเคารพนบไหว้ซึ่งกันและกันถ้ามันรู้จักว่ามันเป็นญาติกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นเฮาบ่ค่อยรู้ว่ามันเป็นญาติกันเด้เพราะบ่ได้มองลงไปถึงจุดนี้ ว่าคนไทยนี่เกิดมาจากไส คนไทยนี่เกิดมาจากไสคนไทยได้มาความเป็นชาติความเป็นศาสนานี่มันได้มาจังใด ได้มาโดยความยากได้มาโดยความลำบากต่อสู้ฝ่าฟัน รบราฆ่าฟันกันมาบ่จักเท่าใดตายไปจักเท่าใดหมื่นจักเท่าใดแสน จังได้ความเป็นไทยขึ้นมา เมื่อความเป็นไทยขึ้นมามีพ่อมีแม่มีพี่มีน้องนำกันเนี่ยถ้าเฮาเข้าใจในความเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องกัน มันสิมีหยังเกิดขึ้นต่อมามันก็สิมีความฮักมันก็สิมีความสามัคคี มีความเห็นอกเห็นใจกันแต่ว่าความสามัคคีก็บ่ค่อยมี เมื่อความสามัคคีบ่ค่อยมีความสุขก็บ่เกิดขึ้นสามัคคีสามัคคานังตะโปสุโข ความพร้อมเพรียงแห่งหมู่คณะนำให้เกิดสุข สามัคคีแห่งหมู่สงฆ์สังฆสามัคคี สังฆสามัคคี นกมันสามัคคีคนสามัคคี ขันสามัคคีซอยกันหลายๆสิ่งหลายๆประการเกิดขึ้นโลดแต่ถ้าต่างคนต่างทำบัดนี้ ต่างคนต่างทำมันก็เกิดคือกันแต่ว่ามันสิเกิดประโยชน์บ่หลายมันสิเกิดประโยชน์น้อย ถ้าจิตใจของคนพวกเขาถึงความจริงแล้วเขาถึงความจริงเขาสู่ศีลเขาสู่ธรรมแล้ว จิตใจที่อยากจะสงเคราะห์อนุเคราะห์มันจะออกมามากอย่าสิว่าแต่สงเคราะห์ญาติยังมีชีวิตอยู่เลยแม้แต่ญาติที่ล่วงลับละโลกนี้ไปก็ยังมีการสงเคราะห์เบิ่งแต่คนหลายๆคนเวลาให้ทาน ให้ทานแล้วก็อนุเคราะห์สงเคราะห์ไปถึงว่าให้ถึงแก่ญาติของข้าพเจ้าที่ล่วงลับไปมีจังสันจังสันไล่ไปอันนี้คือความสงเคราะห์อนุเคราะห์แต่สงเคราะห์ในปัจจุบันนี่คือสงเคราะห์ผู้ที่ยังมีชีวิตกันอยู่นี่ได้เบิ่งกันบ่ มีพ่อได้เบิ่งพ่อมีแม่ได้เบิ่งแม่มีลูกได้เบิ่งลูกมีหลานได้เบิ่งหลาน มีผัวมีเมียได้เบิ่งกันบ่คันมีผัวมีเมียได้เบิ่งกันครอบครัวนั่นก็สิมีความสุขขึ้นมา มีความสุขขึ้นมาอาตมาภาพไปพบกับโยมคนหนึ่งก่อนมันสิเกิดธรรมะจังซี่เดี๋ยวมาค้นคว้าเบิ่ง แม่โยมคนหนึ่งเข้ามา หาแล้วมีความทุกข์ใจ มีความทุกข์ใจ มีความทุกข์ใจจังได๋สามีบ่อยู่ในร่องในรอย สามีบ่อยู่ในร่องในรอยไปจังได๋สามีไปมี คนใหม่หรือไปมีกิ๊กอยู่หันอยู่นี่ไปเรื่อยๆบ่อยู่ในร่องในรอย แต่ก็บ่ได้ปากันแต่ก็บ่ได้ถิ่มกัน วันๆนี่กลับมาด้วยความเมา วันๆนี่กลับมาด้วยความมาทะเลาะวิวาทกันอยู่บ้านอยู่เฮือน สามีทำงานหยังสามีทำงานดับเพลิง ดับเพลิงอยู่เขต เทศบาลตำบลอำเภอหนึ่ง ฝ่ายภรรยาก็ทำงานค้าขายธรรมดาค้าขายก็ค้าขายนำกันนั่นละอยู่นำกัน วันๆหันได้มาแต่จังซั่นได้ตั้งแต่ความมาทะเลาะวิวาทกันได้แต่ความม่วนความซื่นความหยัง คำว่าดับเพลิงเนี่ยมันดับเพลิงทางใดมันดับเพลิงทางนอก ดับเพลิงทางนอกคือดับเพลิงอันใดมันซั่นดับไฟ ไฟที่มันเกิดทางนอกมันคืออิหยังไฟที่มันเกิดทางนอกก็คือไฟไหม้ ไฟไหม้เนี่ยเอาหยังดับเอาน้ำดับ เอาน้ำดับเอาน้ำไปฉีดมันก็ดับแล้วไฟทางนอกแต่ไฟข้างในถ้ามันไม่ดับ ไฟข้างในมันบ่ดับถ้ามันบ่ดับมันก็ฮ้อนอยู่จังซั่น มันฮ้อนจังได๋ว่าซั่นมันฮ้อนเพราะการบ่พอ บ่พอตรงไหนอยากจึงยากที่ว่ามานั่นแหละอยากจึงยากยิ่งอยากก็ยิ่งยากหยุดอยากยากก็หยุดมันบ่หยุดในความอยากของมันมันก็ต้องมีความฮ้อนจังซั่น กลับคืนมาฮอดบ้านก็มาทะเลาะมาวิวาทกันทุกวันทุกวัน เพราะอะไรเพราะไฟมันไม่ดับมันดับแต่ไฟข้างนอกไฟข้างในคืออะไร ไฟคือราคะไฟคือโทสะไฟคือโมหะ ราคะคือความกำหนัดยินดี คันยินดีในภรรยาของเจ้าของนั่นบ่ผิด ผู้ใดก็ตามแต่มีภรรยามีสามีแล้วยินดีในสามีภรรยาของเจ้าของนั่นชื่อว่าสันโดษในของที่มีอยู่ แต่ถ้าบ่ได้ยินดีในสามีภรรยาของเจ้าของ มีหนึ่งแล้วอยากได้สองมีสองอยากได้สามได้สี่ได้ห้านะหาความสุขไม่เจอ แม้จะบอกว่ามันเป็นความสุขก็จริงแต่มันหาไม่เจอ หาไม่เจอเพราะอะไรเพราะมันร้อน มันร้อนอยู่ที่ไหนมันร้อนอยู่ที่ใจของคนคนนั้นเนี่ยคือราคะความกำหนัดยินดี ในกามในกามกามบ่พอบ่พอเพียงใส่มากจนเกินไปใส่บ่มีขอบเขตบ่หูจักมีลูกบ่เบิ่งลูกมีเมียบ่เบิ่งเมียมีผัวบ่เบิ่งผัว เป็นหยังจึงบ่เบิ่งว่าซั่นเบิ่งอยู่แต่ไปเบิ่งของผู้อื่นไปเบิ่งลูกผู้อื่นไปเบิ่งเมียผู้อื่นไปเบิ่งผัวผู้อื่นนี่ มีอยู่เป็นจำนวนมากทุกวันนี้ถ้าพูดถึงอาชีพการงานที่มันคนทั้งประเทศเรานี่แหละ คนประเทศไทยเฮานี่ทำการทำงาน ที่พระพุทธองค์บอกว่ากัมมันโต สัมมากัมมันโตสัมมากัมมันโตคือการทำการงานที่ชอบ การทำการงานที่ชอบหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์สองไม่ลักทรัพย์สามไม่ประพฤติผิดในกามทั้งหลาย แม้เฮาสิมีเงินเดือนมากมายไกลกองมีเงินเดือนเป็น หมื่นเป็นแสนก็ตามหรือมีเงินเดือนตั้งแต่ร้อยตั้งแต่พันขึ้นไปถ้าเฮาบ่ประพฤติอยู่ในขอบเขตแห่งความเป็นศีลธรรมการงานที่เฮาทำมันก็บ่แม่นการงานที่สุจริตบ่แม่นการงานที่ชอบถ้าเว้นจากการฆ่าได้เว้นจากการลักได้เว้นจากการประพฤติผิดในกามทั้งหลายได้ มันก็เป็นสัมมากัมมันโตขึ้นมา เมื่อสัมมากัมมันโตขึ้นมาแล้วมันสิไปดับไฟมันก็ดับได้บัดนี้ดับไฟราคะมันก็ดับได้ ดับไฟราคะโทสะคือความโกรธ เมื่อไฟราคะมันดับบ่ได้กลับมาบ้านก็มาทะเลาะกันมาโกรธกันมาพยาบาทมาจองกรรมจองเวรกัน เมื่อจองกรรมจองเวรกันบัดนี้คือไฟคือโทสะโมหะมันก็เกิดขึ้นเพราะมันคิดว่ามันเป็นเรา ถ้าคิดว่าเป็นเราเมื่อไหร่มันจะมีความทุกข์เกิดขึ้นเมื่อนั้น ถ้าเรามีเราเกิดขึ้นความเขามันก็อยู่ตรงนั้นเดี๋ยวมันก็บอกว่าเราเป็นนั่นเดี๋ยวมันก็บอกว่าเราเป็นนี่ เราหลงนั่นหลงนี่อยู่เรื่อยๆมันก็จะเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าเราเข้าใจในธรรมหรือเรียกว่าปฏิบัติธรรม มันจะมีผลอย่างนี้ ที่อาตมาภาพปฏิบัติธรรมพาญาติโยมปฏิบัติธรรมมาช่วง วันที่27มกราคมถึง1กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ท่านอาจารย์เจ้าอาวาสที่นี่ก็ไปเยี่ยมตอนกลางคืน อาตมาภาพก็ว่าจะให้ท่านแสดงธรรมให้ญาติโยมฟังแต่ท่านก็กลับมาก่อนไม่เป็นไร ท่านกลับมาก่อนก็เป็นไรเอาไว้คราวหน้าคิดอย่างนั้น ปฏิบัติธรรมช่วงปฏิบัติธรรมดูใจตัวเอง ดูใจตัวเองก่อนงานดูมาก่อนงานช่วงปฏิบัติธรรมก็ดูใจ ดูใจว่าการปฏิบัติธรรมนี่มันมีความโกรธไหม มันมีความโลภไหมมันมีความหลงไหม โกรธก็ไม่มี โลภก็ไม่มี หลงก็ไม่มีแต่ละวันละวันนี่นะ พอมันจะเกิดขึ้นมา มันก็ดับลงได้พอมันจะเกิดขึ้นมามันก็ดับลงได้ มันมีอยู่วันหนึ่งที่มันแวบเข้ามานิดหน่อยท่านละไม่มาก มันแวบเข้ามานิดหน่อยไม่มากแต่ก็สามารถที่ขจัดมันออกไปได้ ด้วยการปฏิบัติธรรมอย่างนี้นะ เราทั้งหลายก็ต้องเข้าใจว่าโอ้ที่เราให้ทานอยู่ให้ทานอยู่ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สุโขปุญญัสสะอุจโย การสะสมซึ่งบุญนำความสุขมาให้เอ๊ะทำไมมันไม่มีความสุขเนี่ย บางทีก็เก็บไข้เลยป่วยก็ไปบอกว่าโอ้ฉันให้ทานมากมายทำไมมันต้องเก็บมันต้องไข้มันต้องป่วย คนที่ไม่ให้ทานทำไมไม่เก็บไม่ไข้ไม่ป่วยอันนั้นมันก็เป็นเรื่องของเหตุของผล คนที่เก็บไข้เลยป่วยไม่ใช่ว่าให้ทานรู้จะไม่ป่วยแม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยังป่วย ก็ยังเก็บก็ยังตายพูดง่ายๆก็ยังตาย ภาษาอะไรกับเราธรรมดาพระก็เก็บโยมก็เก็บมันเป็นเรื่องธรรมดาของสังขารที่เกิดขึ้น ตามเหตุตามปัจจัยเรื่องของบุญมันอยู่ที่จิตใจนะอยู่ที่จิตใจอยู่ที่การกระทำอยู่ที่ความเข้าใจ ถ้าเราไม่เข้าใจมันก็เกิดขึ้นมันก็ไม่เข้าใจอยู่ดีแหละทำบุญครั้งใดมันก็ทุกข์อยู่อย่างนั้นทำบุญครั้งใดมันก็ยังโศกอยู่อย่างนั้นมันไม่เบิกบานมันไม่สำราญใจ การปฏิบัติธรรมคือการที่มีสติอยู่กับการกระทำการกระทำถ้ามันผิดพลาดลงไปเนี่ยถ้าผู้ใดผู้หนึ่งทำผิดพลาด ในงานนี้แหละมีคนหลายๆคนอยู่ร่วมกันคนนั้นทำผิดคนนี้ทำผิดถ้าใจของเรามันไปมุ่งว่าให้คนอื่นว่าคนนั้นผิดคนนี้ผิดอยู่นั้นตัวเองมันก็ผิดเหมือนกันนะใจมันก็ขุ่นใจมันก็มัวขึ้นมา เมื่อใจมันขุ่นใจมันมัวขึ้นมามันความเป็นธรรมมันก็ลดน้อยถอยลงไป มันก็เหลืออยู่แต่มันเป็นอธรรมไม่ใช่ธรรมะมันเป็นอย่างนั้น เราจะทำอย่างไรถึงจะให้มีแต่ธรรมะเกิดขึ้นในจิตในใจของเราให้รู้ความจริงให้พากันรู้ความจริงเมื่อประพฤติปฏิบัติธรรมนี่แหละมานั่งสมาธิมาเดินจงกรมมาทำอะไรก็แล้วแต่ที่ครูบาอาจารย์พาทำ ครั้งนั้นบ้างครั้งนี้บ้างมันเข้าใจไปเข้าใจไปมันก็รู้หรอกมันรู้เข้ามาในความจริงของเรารู้อะไรมันรู้ความจริงว่าเรามันแก่ไปแล้วนี่มันเจ็บไปแล้วนี่มันใกล้จะตายแล้วนี่ถ้ามันตายแล้วเนี่ยมันจะไปไหนมันก็ไปตามกรรม กรรมคืออะไรกรรมคือการกระทำตอนนี้ยังไม่ตายมันก็ไปตามกรรมตายไปแล้วมันก็ไปตามกรรมเหมือนกันกรรมคือการกระทำทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วมันก็ชัดเจนขึ้นมาทุกวันทุกวันทุกวัน โลภโกรธหลงมันก็ลดลงลดลงลดลงจนมันหมดไปนั่นแหละถ้ามันลดลงไปเรื่อยๆมันก็หมดไป ดูตัวอย่างว่าน้ำเวลาน้ำมันมาเนี่ย น้ำมันมาคือน้ำท่วมเวลาน้ำท่วมท่วมเหมือนกับมันจะไม่ลดแต่ถ้ามันลดลงไปลดลงไปมันก็เหือดมันก็แห้งลงไปใต้ดินลงไป ปีหน้าปีอะไรต่อมามันก็มาอีกนะน้ำมันก็มาอีกอันนั้นมันยังไม่หมดมันมีเหตุมีปัจจัยของมันอยู่แต่ถ้าความโลภความโกรธความหลงของเราถ้ามันลดลงไปเรื่อยๆลดลงไปเรื่อยๆมันไม่ผุดขึ้นมาอีกมันเหือดแห้งไปได้จริงๆก็คือหมดนั่นเอง แต่ตอนที่มันยังไม่หมดก็ดูมันไปแต่ละวันแต่ละวันดูอาการที่เรากระทำสติสัมปชัญญะของเรามันจะมาไหม ถ้าเราจะทำอะไรลงไปกรรมที่มีโทษเราจะทำลงไปไหม เราจะทำลงไปไหมถ้าเรามีสติสัมปชัญญะอยู่ เราหยิบขึ้นมาแล้วมันก็ยังไม่สามารถที่จะฆ่าได้ เพราะอะไรเพราะเรารู้ว่ามันเป็นกรรมที่มีโทษกรรมที่มีโทษคืออะไรมีฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามโกหกมดเท็จดื่มเครื่องดองของเมาอย่างนี้เป็นต้น ถ้าเราละได้พวกเหล่านี้แม้เราจะไม่เห็นธรรมไม่เห็นธรรมหรือว่าจิตใจของเรามันไม่สว่างไสวไม่พ้นออกจากกิเลสตัณหา เราก็ยังจะมีความสุขอยู่ในการกระทำที่เรียกว่าบุญ ทานันจะธรรมจริยาจะยาตกานันจะสังฆโหอนวัชชานิกัมมานิเอตัมมังครุมตมังนอกจากจะมีความสุขแล้วก็ยังมีธรรมะก็ยังเป็นมงคลในจิตในใจของเราเพราะฉะนั้นให้พวกเราทั้งหลายเอาไปคิดเอาไปพิจารณาดูนะ ว่าฉันนี่ให้ทานมามากแล้วทำไมไม่มีความสุขเลยมันขาดการกระทำที่ใกล้ที่สุดคือในครอบในครัวในผัวในเมีย ถ้ามีพ่อมีแม่ก็ให้ดูพ่อดูแม่ ถ้ามีสามีภรรยาก็ให้ดูกันมีลูกก็ให้ดูกัน แม้กระทั่งมีศาสนาก็ให้ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาการกระทำต่างๆก็ให้งดเว้นจากบาปทั้งหลายทั้งปวง เราทั้งหลายก็จะมีความสุขเอวัง